สวัสดีเจ้าวันนี้ขอมาเมาส์สามีก่อนนะคะว่าสามีเนี่ยไม่ยอมให้ใช้ยาสีฟันขายตามตลาดนะคะเพราะว่าเปิ้นจะมีสารเคมีบางตัวนะคะที่ทำให้ไปทำลายสมองนะคะดังนั้นเนี่ยสามีของหลิงเนี่ยก็เลยบอกว่าคือเอาเบกกิ้งโซดานะคะหนึ่งอันเนาะหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ผสมเข้าด้วยกันนะคะแล้วเวลาใจนะเราจะใจน้อยหนึ่งนะคะแล้วก็แปรงฟันไปได้เลยก็แปรงฟันตามที่เราแปรงกันนะคะมันจะรู้สึกว่ามันจะมันรสชาติมันจะบ่ค่อยบ่ค่อยเท่าใดนะคะมันจะออกเค็มๆมันๆหน่อยนะคะแต่ก็แปรงไปอ่ะเนาะแต่ว่ามันพวกเบกกิ้งโซดานะคะมันจะทำให้คราบพักต่างๆนะคะที่มันเป็นฟันเหลืองๆนะมันออกมาหมดเลยนะคะแล้วก็น้ำมันมะพร้าวก็ดีนะคะช่วยดับกลิ่นปากเนาะสำหรับใครเนี่ยที่บ่อยากใช้ยาสีฟันแบบเคมีหรือว่าตามท้องตลาดนะคะก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยปลอดภัยหายห่วงค่ะเพราะว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยทำมาจากพืชนะคะเบกกิ้งโซดาเนี่ยคือทำมาจากข้าวโพดนะคะและโซเดียมไฮคาร์บอเนตนะคะซึ่งซึ่งงานวิจัยก็ออกมาแล้วนะคะว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยมันก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างว่าจะทำกับข้าวนะคะหรือว่าถ้าเจ็บคอเนี่ยก็สามารถกลั้วปากได้นะคะอันนี้ก็จะทำให้คอของเราดีนะคะถ้าใครอยากรู้สาระดีๆแบบนี้นะคะกดติดตามช่องนี้ตัวเนอร์